กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดีเบิดทุกท่านที่เข้ามาหาส้มซองน้องคำเด้อพี่น้องเอ้ย ตอนเพนๆตอนสายๆพี่น้องจ๋าเมื่อนี้น้องคำกาได้เวลาเนาะเพราะว่าให้น้องไอคิวกับแม่จื้น แม่จื้นนะน้องไอคิว ก็เลยมีเวลามาปลูกมันซอยพ่อใหญ่จอยกับอันสนีป่าพี่น้อง น้องคำหย่างมาพอซุเพิ่นขี่รถไถมา ซุเพิ่นขี่รถไถมาน้องคำหย่างมาพี่น้องเอ้ย เขาก็เลยว่าสิมาปลูกมันซอยพญาจอยก่อนถ้าก็ได้คู่หนึ่งน้องคำปลูกไปแล้ว แล้วก็สิมาปลูกอีกปะลุง เหาะพี่น้องเอ้ย แดดบ่มีแต่มันเอาแดด โอ้ยกินต้มอึ่งอ่ะกินได้บ่หลายดอกปะลุงเอ้ยกินได้สองโต บ่ไหว มีแต่อึ่งไม่ไข่ ยายจื้นปลูกก็มีแต่อึ่งไม่ไข่เป็นต้มนะเฮาสิมาปลูกมันบัดนี้ น้องคำว่าก็ลงๆเริ่มๆขอโทษขออภัยนำหลายๆเฮ้ยฮอต ใช่เลย โอ้ ไปจะในป่ากับน้องตาล ปลูกมันอยู่พุ่น อากาศก็อบอ้าวปะลุง10 17บ่17 18กระสอบ เฮาว่าสิพยายามเบิร์นปลูกให้มันเบิดก่อน ให้แม่ใหญ่จื้นเอาน้องตาล โอ้ย ขอโทษหลายๆพี่น้อง ให้แม่จื้นเอาไอคิวน้องตาลก็อยู่พุ่นแหละ เติ๊กออกมาพี่เด้อ น้องตาล กวางเติบอยู่ได้เนาะว่าบ่กวางกับปลาลุงเอ้ย เพื่อสิได้แถวหนึ่งก็หึงเติบ น้องคำว่าผิดว่าพระผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อปลาลุงเด้ออย่าถือสาน้องคำเด้อ <laughs> ลูกเมียจื้นก็ว่าตลกเพราะว่า ลูกเมียจื้นก็ว่าลงหน้าลงหลังก็คือเมียจื้นนั่นแหละเนาะ คือเมียจื้นนั่นแหละปลาลุงเอ้ยขอโทษหลายๆเด้อปลาลุงเด้อ เอาสิมาปลูกมันก่อนปลาลุง เฮ้ย ไปก่อนเด้อไปปลูกมันก่อน มาพี่น้องเอ้ยเสียงแมงใจจันห้องดังสนั่นอยู่ปลาลุง จึงแมงจักรจันห้องดังขับอยู่ ขับป่าเนาะ ที่แมงจักจันกระหมวนได้ปลาลุงเลย เอาตังมาสีเหนียวๆ เอิ้นตังนะถือว่าย่างใหม่แหละพี่น้องเอ้ย ย่างโพย่างไฮ ติดตึ๊บ อีดเขาของปั๊บ <laughs> แป๊บหนึ่ง พ่อใหญ่จอยพี่น้อง ทางบ่เปื้อนมาแถวหวยนะ โอ้ โอ้ แม่นเปื้อนเลยแทน ให้อีกจักกระสอบนะบัดนี้เนาะ สอง สี่ หก แปด มาเถอะพี่น้อง เผื่อสิแล้วเนาะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เฮาก็หญ้าว่างแหละพี่น้องเอ้ย บัดนี้ห่างออก
แม่น
มื้อแรกๆ กะถี่เนาะ
ของน้องคำไม่ได้เป็นอะไร
เฮาต้องขอบคุณ FC หลายๆ ที่บอกว่า เอ้ย ปะนี่มันหะ มันถี่ไป ได้แต่ลำมันเด้อ
แม่น เออ
เลยห่างออกนำ
แม่น
ตั้งแต่ทำขึ้นไปก็ได้
คำข่าวอีกแล้วพลังคน พญายจอยก็บอกเป็นกินน้ำ พญายจอย
พี่น้อง เม็ดมันคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แม่น นิบมันคือเก่า
มาส่งเลยพ่อผม
ให้น้องแก้มบุ๋มนั่งอยู่เทิงรถไถถ่า
น้องแก้มบุ๋มก็สิเสิร์ฟน้ำ
เออ
เป็นคนเสิร์ฟน้ำแน่นอน อาจจะสิได้กินหยอดนะพ่อ เบิ่งคือหน้าเขียว
จะเบิ่งอะติ่งมันขึ้นเทิงๆ เลย เออ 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 ถึกแล้ว อาคิดว่าตาบ่อยากดีเป็นว่าสิเอาอันยอดมาลงทางลง
มาเถิดนะ มาเถิด
น้องเต้าเราก็ได้ทอดผิดก็ผิดเลย
ไอ้จอยหิวน้ำอีกแล้วปะลุง
เอามาเผื่อแผ่เด้อ
แผ่เผื่อ
ขี้ข้านตั้ง
เอาไว้ไว้น้องต้า นิบปรับ นิบปรับแล้ว ยับลงอีกก็ได้ ตั้งอะ เสียบนะ แม่น
บ่พอซ้ำเนาะ
ไม่พอเลยพี่น้องเอ้ย มันกะ
มันบ่พอ
เพิ่นยังสิได้ไปหามาใหม่อยู่ได้นี่เนาะ บ่พอปะลุงเอ้ย ต้องหามาอีก
เฮากะห่างไว้พี่น้องเอ้ย
แม่น
ห่างพอดี พอดี 50 เมตร 50 60 นี่แหละ
เออ
<laughs> 50 60 เซน <laughs> ก็อันน้องต้ามีเท่าหนึ่ง เขาไปซื้อของ เขาละบอกเขาเจ้าว่า เฮาน่ะสูง 600 วา
ป้า พี่น้อง สูง 600 วา ไม่เคยเห็น กกจิกนี่ยังประมาณกกจิกพุ้นแหละ <laughs> กลัวฮอดกกจิก
อันเขาเจ้าก็หัวเขาเจ้าน่ะ
เออ
เขาว่าเขาเจ้าหัวยังเขาว่า
เออ
เขาว่าเจ้าเนี่ยผู้ที่ไปได้บ่ได้ขี่รถน้ำเขามาเนาะเพราะว่าจะสูงเกินเขาว่า
เออ
600ว่าเขาว่า เขาก็จะมาหัวเขาว่าบ่แม่นทำต้นไม้ปีนลงมาผิดบ่เขาว่า
<laughs>
เขาก็ขึ้นพ่อนะบานนี่ ขึ้นพ่อจะมาห้อยแอกแอกแอกแล้วขึ้นพ่อ
แม่น อ่า แต่หัวนะ
ว่าแล้วก็เซยอีกได้ว่าแล้วก็เซยคือตัวเองว่าถือนี่ได้
<laughs> แม่น
เขาเจ้าหัวก็เซย
โอ้น้องแก้มบุ๋มเอายังเนาะมาเสิร์ฟบุ๋มเอายังเนาะมาเสิร์ฟให้กินเลยเนาะ สีเมื่อยๆฟังเสียงจักจั่นไปนำพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิได้เมื่อเอาน้องไอคิวกินนมเฮาจังสิมาใหม่อีกปะลุง กินกุมารทองก่อนนะ
เป็นหยันแย่ๆ
สบายดีป่าลุ
เฮ้ยเฮ้ยตำซะเด้อหันเด้อเตะซะเด้อ
ง
เตะเสยเด้อนางงาม พี่น้องเฮือนพอเนยคือใส่เหลือแม่แม่แถวบ้านนี่ แล้วเลยได้นี่เนาะ ป้า ครบเลยบัดนี่แล้วพอดี โอ้
หมดแล้วยังหมดแล้ว
ยังบ่แล้วบ่
ยังหมดแล้วสบายดี
อ่าเถอะ
โอ้ย
เออเพิ่นยังบ่ได้แล้วพี่น้องแต่ว่าเพิ่นใส่อันนี้แล้วเลยเนาะ เนาะพอเนย ขึ้นเฮือนใหม่บ่บัดนี้
อืม
เอ้ นะพี่น้องเอ้ย บานพักกระตูเพิ่นก็งามงาม เพิ่นเฮ็ดแล้วบ่าวไตเฮ็ดให้พี่น้องเอ้ย ป้า อ่างล่างถ้วยกันคักแล้วพี่น้องเอ้ยน้องคำก็มาฮอดแล้วพี่ปลาลุงเอ้ย เขาจับหางวดเพาะกันกับอีพ่อใหญ่จ่อยอยู่หน้า อ่างน้ำเหมือนกันเลยงามกันเนาะ แค่ยามใดหาสิได้แบบนี้ งามงาม สร้างพี่น้องเพิ่นเฮ็ดแล้วเลย พอตายมาเฮ็ดให้
ไปดีพี่น้อง
เป็นอะไรบ่สบายนะน้องนัด
กินยาเลยสิอุ่นๆแน่
เอ
แต่ว่ายังปวดกระเต้นกระโตน
อ เพิ่นป่วยกับเพิ่นกระโตพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ย
แต่เช้านี่หนาวแห้งอะไร
ใครแน่ละบ่เดี๋ยวนี้หรือว่าแนวใด
ตอนนี้ไข้แน่แล้วแต่ว่ายังปวดแต่กระเต้นกระโตนแล้วก็นัก
ยังติดโควิดเลยเนาะพี่น้องเนาะ
นักหัวก็ปวด
โควิดมาน้ำพ้นบ่จักหรือแนวใด
อะไรเจ้าอื่นกลางคืน อ้ายเป็นไงเจ้า
โควิดติดน้ำพ้นบ่จักว่าซั่นฮะวะ แม่นงานนี่ที่ว่าจบเรียบร้อย แล้วบ่เลยบ่ ยังแต่อันนี้บ่บัดนี้เสริมเล็กกับนี่กับบ่ห้องน้ำนั่นก็แล้วเนาะ แม่น นั่นแม่น้องอาเนยพี่น้องเอ้ย
งานข่าวบ้านคือว่าเซ็ตเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย
ตู้น่ะกะตู้ค่ะแม่ใหญ่จืดนั่นแหละแต่ว่ายังบ่ได้ย้ายไป มันบ่มีพื้นที่อยู่ตารางมันก็ยังอ่ะแบบพ้นสาดยังสาดเนาะยังบ่ได้ใส่หน้าต่างปงเอี่ยม
แม่นแม่น
ก็เลยยังบ่ได้เอาตู้ไป อันนั้นมันเรือบ่หรืออะไร
ไม่ใช่ประตูใหญ่ตัวนะ
อ๋อ แม่เห็นประตูออกไปทางนั้นนำแหละก็พอดีแล้วเห็นประตูออกไปทางนั้นนำมีเวียกมีงานมันก็สบายเนาะ คันเขาทางเดียวมันก็อันนั้น
เพราะว่าเขาเขาทางนั้นก็ได้เขาทางนี้ก็ได้
แม่นแม่น
แต่ส่วนมากเขาก็ส่วนร้ายเขาทำ
เห็ดขากกะลิพี่น้องอันเนยออกแบบที่ดีมากเลยพี่น้องอันเนยเห็ดอู้พี่น้องเอ้ย เพิ่นเห็ดสองทางออกเพิ่นเห็ดเพิ่นขาสั่นดอยๆอีกเว้ย
บ่ได้สินะ
ก็ไม่ได้นะพี่น้องเอ้ยปัดแม่น้องอันเลยอยากหายเพราะได้ไขประตูไหลมา
<laughs>
เอาหลีกไปทางใหม่เนาะ
พอเดินออกไปทางขางบ่
ก็หยอกเล่นชื่อดอกพี่น้องเอ้ย
เออ
ถ้าแม่เลยอยากหายเพราะได้มีหมองไขหลายหลายหมองไขว่ามีแต่หมอง่ไขหมองเดียวมันลั่นจึกเกินหู
แม น
ออกบ่ได้เนาะ
ออกมา
สวัสดีพี่น้อง
แม่ปุ้ง
สอนเนาะว่าพื้น
ว่าลิ้นว่าว่าชื่อดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> แม่น มักม่วงบ่เฮ้ยในกระตาน่ะเอามาติทางใดนั่นน่ะ
มีหมอง เดียวมันลั่นจึกเกินว่าไม่ได้ออกแล้ว
เก็บเอาบ่เออ
คิวหัว
แกมบุ้มมันก็มานำเลย
เฮ็ดยังต่อไปงานยังลายอยู่ได้งานบ่ได้อึดได้นี่
นาน
เทถาเทเถิดแล้ว
ใจเย็นพักผ่อนก่อน
นานเพราะอันนี้ว่าอยากพักผ่อนก่อน
บ่ต้องผักนะต่อแล้วนะ
ต่อรถนะเพิ่นนะ อันนั้นได้พออันนี้ต่อแล้วบ่หรือพักผ่อนกินข้าวซะก่อนข้าวไปใส่เนาะ
พักผ่อนนั่นแหละ
แม่น
แบบเบิกยังไม่เสร็จ
แม่นแม่น ยังแต่บ่อนว่างกับเขาวกับน้ำอันนี้กับห้องน้ำเฮ็ดตะนางขึ้นไปจบข่าว ข่าวภาคค่ำ <laughs> ข่าวตอนเพล พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เฮ็ดกับบ่าวตายกะแล้วแล้วอันหน้าต่างหรือว่าบ้าน วงกบใหญ่นี่เนาะบ้านใหญ่ประตูนี่กะ แล้วบางทีเรียบร้อยบ้าน บ่าวตายมาเฮ็ดให้ อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องข้ามก็จะได้ขอลาพี่น้องไปก่อนเด้อฝากเบิ่งฝากชม ต่อไปพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าพอกันใหม่เนาะสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้องเลย
<laughs>
เก็บ